Efectivamente esa grada parecía inminente, pero faltaban datos, faltaba información. En la administración estadounidense hablaba de información que tenía acceso por... Es como el cuento de que viene el lobo, ¿no? Es la sensación de que, de que, bueno, no será, no llegaremos a eso. Sí. De hecho, hasta un momento, aquí en Nueva York, estábamos pendientes de esas opiniones sucesivas que había en el Consejo de Seguridad las... de la Asamblea General de la ONU. Se iban ir pendientes de lo que nos vayas contando desde ahí, por supuesto, desde... Se viene a pensarlo, sí, en el bueno Había otra cosa más, ¿eh? seguimos con los contando de todo lo que pasa. Ya vamos a antes del de día, lo que empieza antes de lo habitual. Lógicamente, por esta situación, nuestra programación se ha modificado para ir contando todo lo que está pasando. Empezamos en un par de minutos antes, un resumen de imágenes de las últimas horas de esta guerra que ha comenzado en la ไปกินนนะรสชาติดีมากๆปลาช่อนม,มันเป็นปลาช่อนทะเลนะคะเนาะ<ม>รสชาติมันเลยเหมือนกันนะนนีลกิ แต่เนื้อค่ะมันจะนิ่มกว่านั่นเองนะมันเล็กง่ายค่ะอืมอร่อยอืง <in> <sare> ุูใจหูใจไหมคะเข้ากันมากเลยนะคะบ้านเราจะใส่ใบย,ยอใช่ป่ะอยู่เนี่ยใส่ใบผักขมนะอร่อยเหมือนใบย,ยอเลยโยยอ้ไม่หิวข้าวเหรอเจ็บปากไหม Que está, que está, está, mira, Que La ley marcial nos contaron nuestros corresponsales. Están contando cómo un muchacho ha sorprendido. La noticia del ataque de que había comenzado camino de sus trabajos, camino de la universidad, de los distintos lugares a los que van cada día. Hay una gran incertidumbre, nadie sabe exactamente mm. qué puede ocurrir en las próximas horas. Los ataques del ejército ruso se extienden por diversos puntos del territorio ucraniano. Se concentran sobre todo en el este de pero Los bombardeos, las explosiones, hemos señalado en ese mapa los lugares que han sido atacados. Esos bombardeos han llegado también prácticamente a la capital, a Kiev. Hasta ahora el Kremlin ha lanzado al menos 20 ataques con misiles contra... สิ่งแรกนะคะมาถึงบ้านเนี่ยก็อยากจะมาดูผักมากเลยค่ะสภาพนะคะตอนนี้เป็นผักชีแล้วก็สวิตชาร์ดค่ะต้มยำเมี่ยวต้มยำรอ้วนมาก อ้วนตัวใหญ่มากเลยค่ะดูเหมือนเลี้ยงเสือไว้ในบ้านเลยใบ,บบกที่เอาไว้ด้านนอกนะคะก็ไปหมดแล้วค่ะไม่เหลืออะไรเลยนี่นะคะโอ้โหอันนี้คือสภาพด้านในนะคะใบ,บบกไปหมดเลยค่ะพลิกพลิกนี่ยังโอเคนะคะต้นขาค่ะยังงามอยู่เลยนี่จะมีต้นส้มแล้วก็เป็นใบ ตัวนี้ค่ะเหม็นเนนี่นะกระถินก็ยังโอเคแล้วนี่ค่ะลิ้นจี่ยังอยู่ดีค่ะกระถินต้นเล็กข้างบนนั้นก็ยังมีอยู่นะคะโอ้โหสามเดือนไม่มีใครดูแลให้นะคะบรรยากาศของที่บ้านยังเหมือนเดิมนะคะเลยต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะต้นไม้ที่ปลูกเป็นรัร้วนะคะนี่ภายในรอบบ้านนะคะ สนามหญ้าหลังบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูผักทางด้านนู้นกันเนาะคุณปู่คุณยาเขาก็มาดูแลให้นะคะทุกวันเลยดูบ้านให้นะ,ะใบมะบกตรงนี้ยังมั่นคงถาวรอ,อยู่นะคะยังไม่ตายเอาไม้ฝรั่งไม่มีเลยค่ะอยู่ด้านนูน้นนี่ก็จะเป็นตะไคร้นะคะโซนตะไคร้นี่มิเซอร์ปลูกมันฝรั่งไว้นะคะอยู่ด้านนู้นนะ เราไปดูแปลงผักกันนะคะตรงนี้จะเป็นตะไคร้ค่ะเขียวแห้งหมดเลยน,นูนชะอมค่ะชะอมแล้วก็ต้นมะกรูดเค okay, อยู่ค่ะแต่ไม่โตอาติโชกนะคะเริ่มแตกใบแล้วนูนมีดอกนึงนะคะดอกใหญ่มากเลยอันนี้เอาไว้เก็บมเมล็ดได้เลยนะเน,นี่ยแก่แล้วโหดอกใหญ่มาก ผักตรงนี้เราจะปลูกไว้ก่อนไปสเปนนะคะจะเป็นพวกบล็อกเกอรีร่กระหล่าปีกระหล่าดาวากระหล่าดอกสีม่วงนะคะนี่โอันนี้ต้นใหญ่ต้นใหญ่มากบล็อกเกอรีคร่ค่ะบล็อกเกอรีร่แก่แล้วกระหล่าหัวใจนะคะ อกะหล่ำขาวค่ะอหอมดอกกะหล่ำสีม่วงค่ะยังไม่เห็นดอกเลยอ๋อนี่ไงนี่โผลมาแล้วอันนี้จะเป็นถั่วลันเตานะคะมีเซอร์ปลูกยาวเลยค่ะลูซี่ชอบกินก็เลยปลูกเยอะเลยทั้งแถบทั้งหมดนี้เป็นต้นมะเขือพวงนะคะน่าจะโอเคนะ รอดค่ะรอดรู้สึกจะมีดอกด้วยเนี่ยโอตรงนี้นะคะพอดีตรงบ้านรถเนี่ยเขาทําถนนขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะเขาก็เลยเอาดินมาถมตรงนี้หมดเลยอะหปกติตรงนี้จะเป็นป่านะยอดต้นหอมค่ะปลูกยาวไปถึงนุ่นเลยนะคะโอ้มันฝรั่งค่ะแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นกระเทียมนะคะนี่บ้านรถ ดอกไม้สีเหลืองค่ะออกดอกแล้วด้วยต้อนรับแลดูวบไม้ปลีนะคะบรรยากาศยังเหมือนเดิมทุกอย่างแปลงผักค่ะทะเลใบบัวบค่ะปลูกไว้ริมหน้าต่างแข้งเหี่ยวหมดแล้วไปหมดเลยไม่เป็นไรค่ะตรงนี้นะเดี๋ยวปลูกใหม่เอามันยังไม่ตายดีค่ะ กรูดโหยต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยต้นนี้แต่ต้นนี้ไม่ค่อยใหญ่อีกต้นหนึ่งเหลืออู่สองต้นนะคะโห่พริกพริกก็ยังอยู่ดีค่ะใบชะพูใบชะพูไม่สวยเลยขาก็ยังโอเคนะคะโอ้พริกพริกช่อค่ะพริกช่ออันนี้ก็ยังโอเคอยู่ จำบรรยากาศตรงนี้ได้ไหมคะบรรยากาศหลังบ้านรถค่าทะเลสวยมากว้าวหลับมากแล้วนะคะ3ามคน <Hey. S 2> ไปบ้านคุณปู่คุณย่ามาค่ะเข้ามาที่เกศสาวที่ฝีมือมันยังไบ้านี่นาวแล้วเข้ามาแล้วไปเก็บคนในฝงอีกเนาะไปเจอที่ฝีมมาก ต้มยำต้มยำกอดต้มยำลูกกอดต้มยำกอดกอดออเก่งมากค่ะเป็นไงครับไป้านคนปู่คนย่าอืมอะเหนื่อยไหมเดินไปนะคะหนาวค่ะเดี๋ยวกอไฟได้ไข่เปล่าลูกได้เก็บไข่ไหมอุ้ยบุ๊ช อ๋อยังมีกีวีอยู่หรออ,อืมมิสเซอร์บอกว่าสุดท้ายละมีนิดเดียวต้ำยำต้นยำขอดูหน้าหน่อยสิคุดหลอของฉันอ้วนหมดแล้วทำไมปล่อยตัวอ้วนอย่างงี้ฮะอ้วนจังเลยอืมคุณหลอคุณหลอเนี่ยอืมมันเคี้ยวมันเคี้ยว กดอะไรคะกดอะไรอ่อชุดหนังอะไรบอกแม่แล้วแม่ทำให้อืมทำอะไรจีอืมเดี๋ยวแม่ทำให้อืมจะทำอะไรคระชี